7 วิธีที่ทำให้ไขมันดีขึ้นนะครับทำยังไงบ้างที่เราจะเพิ่ม HDL ได้เนาะ มาลองฟังกันนะครับ มีอยู่ 7 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 เลิกสูบบุหรี่นะครับผม คนสูบบุหรี่กับคนไม่สูบบุหรี่เนี่ยความแตกต่างของ HDL เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-20% เลยนะครับ คนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะมี HDL ต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับ เลิกบุหรี่เนี่ยจะทำให้ HDL เพิ่มขึ้นได้ประมาณ 5-10% นะครับคนสูบบุหรี่ทั้งหลายเนาะเลิกบุหรี่ซะ HDL จะเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับคือการลดน้ำหนักตัวนะครับ คนอ้วนทุกคนเนาะถ้าลดน้ำหนักตัวได้เนาะทุกๆ 3 กิโลกรัมที่คุณลดน้ำหนักตัวได้ คุณจะเพิ่ม HDL ขึ้นได้ 1 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ อยากเพิ่ม HDL เนาะค่อยๆลดน้ำหนักตัวนะครับ ต่อมาข้อที่3เนาะข้อนี้เป็นสิ่งที่ควรรู้ดีอยู่แล้วก็คือการออกกำลังกายนะครับผมออกเท่าไหร่ล่ะ ตัวเลขคือว่าทุกๆ 1 ไมล์เนาะ1ไมล์ก็คือ 1.6 กิโลนะครับผมการวิ่ง 1.6 กิโลต่อสัปดาห์นะจะสามารถเพิ่ม HDL ได้ 0.3 มิลลิกรัม per เดซิลิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณวิ่งประมาณ 3 ไมล์ต่ออาทิตย์เนี่ยคุณจะเพิ่ม HDL ได้ 1 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับอันนี้หมายถึงว่าคุณต้องทำต่อเนื่องทุกๆอาทิตย์นะครับต่อมาข้อที่4นะครับผมก็คือเรื่องของฮอร์โมนนะครับผมฮอร์โมนเพศเป็นปัจจัยที่ดีที่สุดที่จะบ่งบอกว่าคุณจะมีสุขภาพดีและอายุยืนยาวนะครับเห็นไหมว่าหลายคนเนาะผู้หญิงเนี่ยพอเข้าวัยทองไปแล้วเนาะจะมีคอเลสเตอรอลสูงนะครับคอเลสเตอรอลสูงแล้ว LDL สูงแล้วนะครับยังมี HDL ต่ำลงอีกนะครับเพราะว่าพอเอสโตรเจนกับเทสโทสเตอโรนคุณลดลงจะทำให้ HDL คุณลดต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นในผู้หญิงที่ยังไม่เข้าวัยทองเนาะฮอร์โมนเอสโตรเจนยังดีอยู่หรือในผู้ชายที่ยังหนุ่มอยู่ยังมีระดับฮอร์โมนเพศชายหรือว่าเทสโทสเตอโรนที่สูงอยู่เนี่ยจะมีระดับ HDL เนี่ยสูงกว่าคนที่ฮอร์โมนต่ำเนี่ยประมาณ 5-10% นะครับ ก็คือตัวฮอร์โมนเพศเนี่ยมันช่วยเพิ่ม HDL ขึ้นได้ประมาณ 5-10% ในคนที่เป็นวัยทองเนาะอายุเยอะๆแล้วฮอร์โมนต่างๆหมดไปแล้วนะครับผมการเพิ่ม HDL อีกอย่างหนึ่งได้ก็คือการใช้พวกฮอร์โมนเสริมฮอร์โมนที่เป็นลักษณะที่เป็น bio identical hormone นะครับเป็นฮอร์โมนตามธรรมชาติที่มีโครงสร้างเหมือนของร่างกายของเราเลยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนธรรมชาติที่ปลอดภัยที่สุดนะครับใช้คู่กันกับ DIM นะครับ DIM เนี่ยเป็นสารสกัดจากบรอกโคลีเนาะซึ่งพอเวลาใช้คู่กันแล้วเนี่ย DIM เนี่ยจะเป็นตัวลดความเสี่ยงในเรื่องของมะเร็งนะครับผมต่อมาข้อที่5เนาะตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่มไขมันดีได้ดีที่สุดนะครับตัวนี้คือการเพิ่มไนอาซินนะครับไนอาซินคือวิตามิน B3 ไนอาซินเนี่ยสามารถเพิ่ม HDL เนี่ยได้สูงมากนะครับเพิ่มได้อยู่ในช่วง 15-35% นะครับสูงมากๆเลยนะครับต้องทานไนอาซินเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณวันละ 100-500 มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นขั้นต่ำต้องกิน100 มิลลิกรัม ถึงจะมีประสิทธิภาพในการเพิ่ม HDL อยู่ในไหนล่ะอยู่ใน B100 ไงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่กิน B100 อยู่แล้วนะครับผมใน B100 เนี่ยมีไนอาซินอยู่แล้ว100 มิลลิกรัมนะครับ B100 คือวิตามิน B boy ขนาดสูงซึ่ง B3 หรือคือไนอาซินเนี่ยก็เป็น1ใน B100 นะครับผมซึ่งก็จะมีไนอาซินเนี่ยหรือว่า B3 อยู่100 มิลลิกรัมแล้วนะครับข้อเสียของไนอาซินเนาะเวลาที่กินขนาดสูงๆหมอมองว่าโดยทั่วไปกินได้ประมาณ100นึงนั่นแหละพอกินเยอะกว่านั้นแล้วเนี่ยไนอาซินเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัวจะร้อนและแดงไปหมดเลยนะครับผมจะมีเหมือน ร้อนวูบวาบเหมือนอย่างอาการไวทองนะครับเวลากินไนอาซินเยอะๆจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแนะนำว่าเอาตัวที่ง่ายคือ B100 แล้วกันนะครับหลายคนเนี่ยบางทีกิน B100 เนาะแล้วยังมีอาการเหล่านี้เลยพอเวลากิน B100 เนี่ยเวลามีอาการนะมีจากไนอาซินหรือ B3 ขนาดสูงเนี่ยแหละนะครับต่อมาข้อที่6นะครับตัวที่ช่วยเพิ่มไขมันดีได้นะครับก็คือ โอเมก้า3กับโอเมก้า9นะครับโอเมก้า3เนี่ยก็คือ fish oil เนี่ยแหละนะครับโอเมก้า3เนี่ยช่วยเพิ่ม HDL ได้ก็จะช่วยเพิ่มได้นะครับประมาณ 5-10% นะครับแล้วก็โอเมก้า9โอเมก้า9คือน้ำมันมะกอกนะครับเวลาซื้อน้ำมันมะกอกทานให้ทานแบบ extra virgin นะครับทานมื้อละ1ช้อนชานะครับผมจะโรยอาหารก็ได้หรือว่าจะกินสดก็ได้นะครับโดยส่วนตัวหมอเองเนี่ยหมอกินสดนะครับเพราะว่าพอเวลาหมอราดไปในอาหารเนี่ยอาหารทุกอย่างมันกลายเป็นกลิ่นมะกอกไปหมดเลยนะครับหมอก็เลยไม่ค่อยชอบกินสดเลยมากกว่านะครับแต่ว่าอยากจะใช้น้ำมันชนิดอื่นที่มีโอเมก้า9เยอะๆก็ได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยน้ำมันมะกอกหมอมองว่ามันหาง่ายนะครับแล้วก็เลือกหาที่มันเป็น extra virgin เนี่ย extra virgin เนี่ยมันจะไม่ได้มาผ่านกรรมวิธีทางเคมีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยกินสดได้สบายเลยนะครับเพราะฉะนั้น แนะนำหาง่ายก็น้ำมันมะกอกนี่แหละอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือน้ำมันอะโวคาโดนะครับน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยก็เป็นน้ำมันที่ดีอีกตัวหนึ่งก็คือจะมีโอเมก้า9เยอะนะครับแล้วก็ทนความร้อนสูงด้วยน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยทนความร้อนได้สูงมากๆสูงกว่าน้ำมันรำข้าวอีกนะครับโอเคข้อสุดท้ายละข้อที่7ข้อที่7นี้ก็คือการดื่มแอลกอฮอล์ แบบระดับปานกลางนะครับเขาจะระบุไว้ว่าเพิ่ม HDL ได้นะครับแต่ หมอไม่แนะนำแล้วนะครับเพราะว่า งานวิจัยใหม่ๆเนาะคือหมอจะบอกเลยว่าแอลกอฮอล์เนี่ย ยังไงก็ส่งผลเสียต่อสมองทำให้สมองเสื่อมนะครับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะสมองจะเสื่อมลงเยอะนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ยังพบว่าเอ๊ะการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลดีต่อหัวใจเนาะแต่ว่างานวิจัยหลังๆมาเนี่ยพบข้อเสียต่อหัวใจแล้วก็มีนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยหมอมองว่าแอลกอฮอล์หมอไม่แนะนำแต่ถ้าใครเป็นสายแอลกอฮอล์ที่ชอบนะครับผู้หญิงดีสุดก็คือไวน์ทานไวน์แดง1 drink นะครับไวน์แดงดีกว่าไวน์ขาวนะประโยชน์มีมากกว่านะครับผู้ชายก็ 1-2 drink อย่าให้เกินนี้นะครับผมโอเค และนี่ก็คือวิธีในการเพิ่ม HDL นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะ อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ